ของมาพอดีเลยเดี๋ยวมาติดตั้งกันหน่อยเต็มพื้นเลยดูได้ด้วยข้อมูลการจัดส่ง Diversing มาเลยนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยว ถ้าไม่มองนี่ไม่รู้เลยเนี่ยมีอยู่ข้างบนด้วยอันหนึ่งนั่นแหละไปโอเคสั่งเมื่อวานได้วันนี้อันแค่เนี้ยกล่องโคตรใหญ่แล้วร้าน Official ราคาโคตรดีเลยนะนี่ทั้งกล่องมีแค่นี้เลยก็มีค่อนข้างหลายสล็อตเลยนะครับผมใช้ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปก็ได้นะหรือว่าจะเอาไปใช้เป็นแบบเราเนี่ยก็จะเป็นควบคุมสวิตช์นั่นเองเนาะเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนไฟตรงนี้กันนะครับผมนี่มันจะมีโมดูลข้างในอยู่มีตัว Aqara Camera E1 ตัวนี้แล้วก็ LED Strip T1 อันนี้ก็จะเชื่อมต่อผ่าน Zigbee นะก็ปกติไฟเส้นเนี่ยเราเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้มาใหม่เลยเดี๋ยวมาดูกันขอมาติดตั้งไอ้ที่จำเป็นก่อนครับผมอันโคตรเล็กเลยเดี๋ยวนี้มีแบบเร็วมาให้ด้วยนะครับเร็วตัวรางอ่ะข้างหลังนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะติดกับตัวพวกตู้คอน
Okay.
sumer ใช่ไหมแล้วก็ไอ้ที่มันยืดออกมานี่ตัวรับสัญญาณเวลาปกติมันอยู่ในผนังเนี่ยก็จะเอาตัวนี้ยืดออกมานะครับผมแล้วก็แน่นอนจะเป็นคู่มือนั่นเองนะโอเคมาติดตั้งกันหน่อยดีกว่าใช้งานเนี่ยมีหลายรูมีอะไรเพียบเลยใช่ไหมมี
Okay.
L1 L2 L out L in แล้วก็ L กับ N ไปดูข้างในคือเยอะแยะ เนี่ยดูของเก่าเราโอ้โหเราดูเองยังงงเลยอันนี้ก็ต่อมาได้ประมาณ6เดือนนะคือไอ้ตัวนี้มัน work มากเลยนะไม่เคยมีปัญหาไม่ได้เป็นอะไรเลยอะเราก็กดแบบ manual ก็ได้สีเขียวกับสีแดงเนี่ยก็จะเป็นตัว L หรือว่าเป็นตัว load นั่นเองนะ L1 L2 ส่วนตัว L ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลเนี่ยแล้วก็ส่วนตัว neutral ตัว N ก็จะเป็นสีนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นแบบ original เดี๋ยวเราเอามาเปลี่ยนเป็นตัวนี้เนาะเราก็จะใช้เป็นแค่ตัวนี้สาย
Okay.
N กับสาย L เนี่ยก็จะเป็น2สายนี้เข้ามาอย่างตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีสาย L1 กับ L2 ก็เนี่ยก็จะเป็นตัวสีแดงแล้วก็สีเขียวแค่นี้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็เข้าแอป Aqara เดี๋ยวลองมาเชื่อมต่อผ่านแอปดูก่อนเจอมาแล้ว Dual Relay Module T2 นั่นเองก็กดค้างไว้5วิได้เลยอ่ะโอเค Accessory Detect ละมันจะมีการ์ด2อันเนาะสวิตช์1กับ2โอเคแล้วก็ลองมากดเปิดปุ๊บปุ๊บ ไม่มีไฟหรือว่ามันไปลงข้างล่างแน่เลยเดี๋ยวเราลองดูข้างล่างกันหน่อยดีกว่าแต่ไม่มีไฟออกมายัง L1 L2 เลยโอเครู้เรื่องมันต้องใส่ตัวเนี้ยไอ้ jumper wire ด้วยนะตอนแรกก็ไปดูในแอปมันเป็น relay mode เป็น switch mode หรือเป็นอะไรก็ตามแต่ทำไมมันไม่ติดไม่ได้สักทีเลยก็คือเอาไอ้ตัวที่เขาให้มาสายไฟไปต่อ L in กับ L out ก่อนนะ
หรือที่ถูกต้องหรือว่าจะต่อแบบนี้ก็ได้นะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ L1 L2 อ่ะให้ใช้เป็น L in กับ L out ที่มันมา connect นะ ปกติแล้วเราก็ควรว่าจะต่อแบบนี้แหละ L กับ N อ่ะมันก็ควรจะมาแบบ original นี่ก็จะใช้ได้ปกติ โอเคสวิตช์1กับ2เนาะ
โอเคในที่สุดก็ใช้ได้แม่แบบ manual อย่างนี้ก็ได้แล้วหรือว่าจะกดเปิดปิดผ่านแอปก็ได้โอเคถ้าเกิดกด manual เนี่ยมันก็จะเปิดมาทางคู่เลยนะสำหรับตัวสวิตช์1กับสวิตช์2เนี่ยจังหวะนี้ของก็จะรกนิดนึงนะมันจะมีไฟหลอดเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นแล้วก็จะมีหลอดข้างในอ่ะมันจะมองไม่เห็นอยู่แต่กดผ่านแอปน่าจะบอกความต่างได้อยู่เดี๋ยวลองกด
Okay.
manual ก่อนนี่เปิดปิด2อันมาเลยแล้วก็ในแอปก็มาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมปิดดวงที่1เรียบร้อยปิดดวงที่2 โอ้โหงงตั้งนานเปิดตรงที่1เปิดตรงที่2ก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนใน Aqara เอ้ยไม่ใช่ Apple HomeKit เนี่ยก็มาให้อัตโนมัติเหมือนกันนะนี่ไง Dual Relay Module T2 ปิดปิด เปิดเปิดโอเคก็รวดเร็วตามสไตล์ Aqara แล้วก็ Zigbee ทั่วไปใช้งานได้ไม่มีปัญหาแต่ว่ามี2หลอดเราเนี่ยหลอดไฟมันขาดอันนั้นเป็นที่หลอดไฟโอเคเดี๋ยวไปให้ดูการเชื่อมต่อแบบง่ายๆใกล้ๆกันเลยดีกว่าไป ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสายลายเนาะแล้วก็สาย neutral เสร็จแล้วก็จะมีตัวเนี้ยที่เขาแถมสายไฟให้ L in แล้วก็เชื่อมต่อไปยัง L out แล้วก็สวิตช์ดวงที่1ดวงที่2เนาะ L1 L2 นี่กดเปิดปิดแบบนี้ก็ได้ โอเคมีไฟแสดงสถานะแล้วก็ยัดพวกนี้เข้าไปข้างในได้เลยแล้วก็ตัวเนี้ยออกมาแค่อันเดียวก็จะเป็นประมาณนี้อย่าลืมนะเนี่ยตะกี้เราไปจับไอ้โดรนตัวเนี้ยโอ้โหสะดุ้งเลย <laughs> เสียบปลั๊กมีไฟกระพริบถือว่าผ่านนะครับผม เป็นไงสวยงามนะครับผม Aqara T2 เนี่ยราคามันก็อยู่ที่ 1,200 กว่าบาทนะแล้วก็ซื้อแรกๆเลยไม่ได้แพงหน่อยที่จริงมันสามารถเป็นตัวรีเลย์เป็น smart switch ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปต้องคำบรรยายเลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยตัว panel นะ S1 Pro เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้เลยไปเจอกันใหม่ผมบ๊ายบาย